สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นุ่นก็มีรถสวยๆมารีวิวให้ชมนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตัวนี้มาราคาถูกมากๆเลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้นะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว E คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นโฉมเจนที่ สาม นั่นเองสำหรับตัวรถคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน ปลายๆ หกพัน ต้นๆ ขึ้นอยู่กับเครดิตของคุณลูกค้าและจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการเลือกผ่อนนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองไปเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยสำหรับ Vios คันนี้เป็นโฉมเจนที่ สาม รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ กันชนด้านหน้าเขาก็จะเป็นเส้นโครเมียมเล็กๆ แล้วก็จะมีโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลางสำหรับ Toyota เองนะคะ การดูแลรักษาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ อะไหล่ไม่จุกจิก ศูนย์ให้บริการมีอยู่ทั่วประเทศเลย ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ สี่กไก่ทธงนะคะ เจ็ดเจ็ดหกสาม จังหวัดกรุงเทพมหานคร ก็ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วด้วยเนาะ ถัดมาในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นชุดโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลยเนาะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ คันนี้มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็ใช้งานได้เป็นปกตินะคะ ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้ออัลลอยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานขอบ สิบห้า เป็นแม็กซีรูของแท้จาก Toyota เลย ซึ่งแน่นอนว่าของแท้นะคะที่มาจากโรงงานค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนะคะ รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย สำหรับยางนะคะ คันนี้มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ รหัสยางนะคะ หนึ่งแปดห้าหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะคะ ก็เป็นรหัสยางของตัวรถคันนี้นั่นเอง ยางดันลอปถือว่าเป็นยางแบนอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับยางของตัวรถคันนี้เป็นยางสัปดาห์ที่ หกสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวยางก็สภาพยางยังดีอยู่เลย ดอกยางยังลึกนะคะ สำหรับรายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะ ก็นี่ซุ้มล้อโค้งๆนะคะ เดิมๆ โครงสร้างนี่เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยจะมีไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาที่ด้านแก้มนะคะ ของตัวรถทั้งสองข้างเลย หูของกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นการพับหูกระจกด้วยมือ แต่ว่าการปรับกระจกนะคะ จะเป็นแบบระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัวรถคันนี้มีการติดตั้งฟิล์มกรองแสงมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้นะคะสำหรับกระจกรถทั้งสี่บานเลยนะคะ ส่วนตัวกระจกทุกบานนะคะ ยังเป็นของแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะ มีสัญลักษณ์ Toyota ติดไว้แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้จากโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน แล้วก็มีสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถนะคะ แบบนี้ทั้งสี่บานเลย ส่วนเชื้อเพลิงที่ใช้เขาเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อน ตัวเชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง แก๊สโซฮอล์เก้าห้านะคะ แล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วย อ่ะ นุ่นให้ดูภาพรวมด้านข้างกัน เห็นไหมคะว่าคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขาเนี่ยอยู่ครบเลย และสีของตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมนะ สีเสมอกันทั้งคัน ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีมาก่อนนะคะ ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงาน แล้วก็ตัวรถก็ไม่มีการตัดต่อมาด้วยนะคะ ส่วนชุดโคมไฟท้ายของโฉมเจนที่สามนะคะ จะค่อนข้างใหญ่มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลย มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน ส่วนด้านบนหลังคานะคะ เขาก็จะมีในส่วนของเสาสัญญาณไว้รับคลื่นวิทยุ กระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้า แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถ ส่วนกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของแท้จากศูนย์โรงงานอยู่เลยนะคะ มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้าย ซึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นของเขานั่นก็คือ Vios นั่นเอง ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลาง และด้านขวาตัว E นะคะ ก็เป็นรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้ ในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ สีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ตัวรถคันนี้มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ถึงสองจุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์ตัวนี้เขาก็จะทำการเตือนนะคะ ให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้ ซึ่งสามารถใช้กุญแจนะคะ เปิดจากด้านท้ายได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะคะ ซึ่งจะอยู่ข้างเบาะคนขับนั่นเองนะคะ อ่า เราเปิดให้ดูกันเลยนะคะ นี่คันนี้เปิดมานะคะ มีในส่วนของถาดยางรองท้ายตรงรุ่นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และดูความกว้างของเขานะคะ ก็จะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถแบรนด์หลักราคาเบาๆนะคะ ก็มีบอดี้ก็ค่อนข้างกว้างกันเลยทีเดียวนะ อ่ะ นุ่นเปิดให้ดูในส่วนของตัว ด้านล่างกันนะคะ สำหรับด้านล่างนี่ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือ ส่วนแม่แรงจะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเอง อันนี้เป็นยางใหม่เลยนะคะ เห็นไหมสีที่หน้ายางก็คือยังไม่ลอกเลย แปลว่าตัวยางยังไม่เคยผ่านการแตะพื้นถนนมาก่อนนะคะ นี่แล้วก็สำหรับตัวโครงสร้างด้านล่างเห็นไหมคะว่ารอยซีลทางมะพร้าวเนี่ยสีเดิมสีเสมอกันเลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุด อันนี้ก็คืออยู่ครบเลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งข้างกันนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันเลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุด อันนี้ก็อยู่ครบนะคะ อันนี้เรารับประกันเลยว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยจมน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้เลย ในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ตัวน็อตนี้เป็นสีบรอนซ์สีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ ก็แปลว่าตัวน็อตนี่ไม่เคยมีรอยขยับนะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆไปเลยนะคะ ให้ดูชัดๆว่าฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลย ตัวน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ เล็บจิกซีลยางลงนะคะซีลยางยังนิ่มยังดีอยู่เลย ก็แปลว่าตัวนี้ไม่เคยผ่านการทำสีนะคะ โครงสร้างต่างๆด้านท้ายเนี่ยอยู่ครบเลยนะคะ ด้านท้ายไม่เคยโดนชน ฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนแล้วก็ไม่เคยนำไปทำสีด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้นุ่นพาเดินดูรอบตัวรถแล้วนะคะ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระต่อมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันต่อในส่วนของภายในกันดีกว่า สำหรับคันนี้เนี่ยเขาจะได้เป็นภายในแบบโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ มือเปิดประตูด้านในก็จะเป็นสีดำแบบนี้ค่อนข้างแข็งแรงเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้งสี่บานนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง มาที่ด้านข้างของพวงมาลัยตรงนี้สามารถดึงออกมาได้เลย ก็จะเป็นช่องสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำนั่นเอง สำหรับตรงนี้เป็นที่ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้า พวงมาลัยสามก้านตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทา แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยจำนวนหนึ่งคู่หน้า มาดูในส่วนของป้ายราคาหน้ารถกัน สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบสี่ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโล ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ไม่ได้เขียนไม่ได้กอไมล์เลย มาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียง ซี ดี สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ตัวนี้ก็เดิมแท้จากโรงงาน มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกปรับความแรงพัดลมความเย็นอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลย และในส่วนของตัวเกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันได สำหรับตัวเบาะของเขานะคะ ตัวนี้ได้มีการเปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังสีดำให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เพื่อให้การดูแลรักษาทำความสะอาดนะคะ ได้ค่อนข้างง่ายกว่าเดิมเนาะ อ่า ตัวรถคันนี้มีแอร์แบ็กให้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเอง สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ สภาพดีเลยนะ รอยช้ำคือแทบไม่มีเลยนะคะ มีสาย belt สามเส้น แปลว่าด้านหลังออกแบบมานะคะ เพียงแค่สามท่านเท่านั้นเพื่อความปลอดภัยเนาะ ด้านล่างมีการปูพรมกระดุมมาให้ทั้งคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ภายในนะค่อนข้างกว้างนั่งคือเหยียดเท้าได้สบายเลยนะคะ ส่วนเพดานด้านบนนะคะ ค่อนข้างที่จะสะอาดเนาะ รอยขีดขูดขุยอะไรเงี้ยคือแทบจะไม่มีเลยนะคะ สุดท้ายนะคะที่นุ่นจะพาไปดูเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยว่าตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เขาใช้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัวเครื่องยนต์เดิมแห้งสนิทนะคะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบตระกูล วัน เอ็น แซด นั่นเองนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใด ซึ่งอันนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้นะคะ ตรงทุกตัวอักษร อ่า อันนี้ให้นุ่นให้ดูกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โครงสร้างต่างๆที่มาจากโรงงานพวกนี้คืออยู่ครบเลย น็อตแก้มสีเดิม เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้ค สภาพดีสมบูรณ์ น็อตคานทุกอย่างนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ นี่ตัวน็อตสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับนะคะ คานด้านหน้าก็โครงสร้างเดิมนะคะ เดิมแท้ที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ นี่เห็นไหม น็อตที่เชื่อมต่อคานกันนะคะ ตัวน็อตสีเดิมนะ ไม่มีรอยถลอก แล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ทุกอย่างสภาพดีมากๆเลยนะคะ นี่สติกเกอร์มอกที่ติดอยู่กับเบ้าโช้ค เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้ค สภาพดีสมบูรณ์ น็อตแก้มและน็อตฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานมีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้แบบนี้ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนนะคะ ที่ติดอยู่กับฝากระโปรง เห็นไหมคะว่าน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลย และสติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน สติกเกอร์สีนะคะ ก็ยังติดอยู่ที่ฝากระโปรงเนาะ อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนักนะคะ ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถสีบรอนซ์เงินคันนี้กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบสี่ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ นุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ